สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม อ่า The Coyote Kill the Road Runner ก็ มันเป็นมาจากการ์ตูนอะที่เป็น หมาป่าโคโยตี้พยายามจะซอยจู เจ้านก Road Runner สุดท้ายก็ กินไม่ได้ หนีรอดทุกครั้ง โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเกมนี้มันจะได้กินไหม นิดนึงนะ เออ ดูสิเกมนี้จะจะแบบ ทำความฝันสำเร็จไหม อันนี้อะไรเลือกแผนเหรอ หินหล่นทับลวด อะไรอะ เชือกอะ อันนั้นอันแรกก่อน หิน กดอะไร ดับเบิลยู ค้างอะ อืม เข็นหินขึ้นภูเขา แข็งแรงจริง ไป ทำขนาดนี้ต้องได้กินแล้วแหละ คือถ้าไม่ได้กินก็ ไม่ต้องแดก โอ้ โห ทำขนาดนี้ก็ไม่ต้องกินแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ได้อะ อืออืออือ ไปไปไป checkpoint เอ๊ะมี checkpoint ด้วย คือถ้าปล่อยร่วงมันเป็นไง อ่ะ หยุดก็ไม่เป็นไรเนี่ย สงสัยเวลาทำพลาดมั้ง อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เป็กบาร์ อ๋อ เฮ้ย ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โห ได้แล้ว มาเดี๋ยวได้ซอยจูนกกัน จะจะกินนก อ้าว <laughs> ไหนกินนกอะ แล้วทำไมมึงโดนบูชา อะไรอะ เออจรวด ไปต่อไปจรวด โอ้ ภาพอย่างสวย ไปเอ้ย ไปแล้ว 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 ดักหน้า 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 หน้า ดักหน้า อ้าว ไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะ เอ้ย เอ้า ชนเฉย <laughs> เอ้า มันวิ่งมาชนเองนั่นน่ะ <laughs> มันวิ่งมาชนเองนะ อืม เอาแล้ว สองกะโหลกอ่ะ เดี๋ยวมันจะโดนบูชายัน ซอยจู ซอยจูนก อันนี้เชือก เอ๊ะ สุดยอด ตุ่ม ยัดค้าง มา โอ้ เชือก เชือกจะขาดไหม อือ โอ้ยโห ซิ่งมาแล้ว ซิ่งมาแล้ว ได้ไหม ไหน อุ้ย อืม อย่างแม่น สยองชิบผิง สยองมาก สามแล้ว แล้วไง เอ้า <laughs> อะไรอะเอเลี่ยน ไง คุณคิดว่าฉันจะทำอะไร กินเขาเหรอ ไม่คิดว่าบูชา และนี่คือตัวอะไร <laughs> นี่คือตัวอะไร Use the mouse ฉันอ่า สปินอ๋อ โอ้ยนี่โอ้ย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 เลยเลยเลย โอ้เลยเลย ไหนวะ ช้าช้า อิด อ่ะกินยังไง มิมิ อ๋อกด E ตกตกตกอะไรอะรถ เอ้โคโยตี้มันเข็นรถมา โคโยตี้มันเข็นรถมาแล้ว หนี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 โอ้ย มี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  อ้ามีมี โอ้ย โอ้ย ซิ่งเด็กแว้นเด็กแว้น โอ้ยโอ้ยเลย เลยเลยเลยโคโยตี้อยู่ไหน เมื่อกี้มันเหมือนเข็นรถรถทับมา ไปไหนแล้ว อื้อ ตึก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  เร็วเร็วเร็วมันวิ่งมันตามไม่ทันหรอกเลยเลย ปุ๊บ มีมี มีมี อีกอันนึงอยู่ไหน ห้าอัน นู่น แล้วโคโยตี้ โคโยตี้หายไปเลยเว้ยเป็น โอ้ อีกสามอัน สองอันอยู่นู่น สองอันอยู่นู่น ใกล้แล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาจากไหนวะ เฮ้ยมันมาจากไหน เฮ้ยมันตามมาแล้ว ตามมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้ยโอ้โหมันติด speed มาเนี่ย ทำไมใกล้ๆหมดเร็วขึ้น ตึ๊ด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 จิน มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยอ่าไม่ทันฮ่า ยูวิน เบิร์ด กินมาแล้วอ่าจบแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย